ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องรถไถมือสองของร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ สิบสอง สิงหานะครับ เป็นวันดีครับ วันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดต รีวิวรถในร้านนะครับ ของร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ซึ่งช่วงนี้ใกล้หน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะครับทางร้านเคเอสแทรกเตอร์ก็ได้นำรถเกี่ยวข้าวมาไว้คอยบริการนะครับคุณลูกค้านะครับเผื่อท่านใดสนใจผ่านไปผ่านมานะครับเริ่มต้นจากคันนี้ครับคันที่หนึ่ง เป็นรถเกี่ยวคูโบต้าครับ ดี ซี หกแปด จี นะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ตัวนี้สภาพพร้อมเกี่ยวแล้วนะครับ เป็นนิ้วสปริงนะครับตัวนี้ นิ้วสปริงนะครับเกลียวดันนะครับ เป็นเกลียวดันปากคอปูเลตหมดแล้วนะครับปากคอเลตนะครับ ตัวนี้ คอเป็นคอสปริงด้วยนะครับ จัดเป็นคอสปริงเรียบร้อยแท็กใหม่สองข้างนะครับแท็กใหม่ๆนะครับ เกี่ยวเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับเครื่องเกียร์ นะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มแรงดีเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้ ดี ซี หกแปด จี นะครับใช้งานได้ทุกระบบครับ ท่อส่งข้าวมอเตอร์สวิงนะครับปากคอตู้ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรถปีห้าสี่นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดี ซี หกแปด จี ลูกค้าท่านใดสนใจก็กำลังมองหารถเกี่ยวข้าวไว้เกี่ยวข้าวนะครับหรือว่าไว้รับจ้างด้วยนะครับรุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับเป็นรถรุ่นยอดนิยมครับ ดี ซี หกแปด จี นะครับราคาพอเหมาะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ดูชั่วโมงหน่อย ชั่วโมงอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะครับ สองพันหกร้อยหกสิบ ชั่วโมง ครับ เครื่องเกียร์ดีครับพร้อมเกี่ยวปากคอเลยนะครับ อ่าผ่านไปครับคันที่หนึ่งรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกแปด ถัดมาจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับเจ็ดสิบแรงคูโบต้ารถเกี่ยว อ่าตัวนี้ก็จะสภาพสวยเดิมๆพร้อมเกี่ยวเหมือนกันครับนะครับอ่าปากปูเลตเกลียวดันนะครับตัวนี้เหมือนกันนิ้วสปริงนะครับ นิ้วสปริงปากคอเลตอ่าปากเลตนะครับแต่คันนี้ยังไม่คอคอยังไม่ปูเลตนะครับเป็นเกลียวดัน นะครับแท็กใหม่ๆสองข้างเช่นกันครับ เครื่องเกียร์ดีปั๊มแรงดีนะครับใช้งานได้ทุกระบบครับท่อ ไซโลมอเตอร์สวิงนะครับอยู่ครบครับ ตัวนี้ ดี ซี เจ็ดสิบ ตัวนี้เป็นรถปี ห้าหก นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้แถมส่งฟรีไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมา ถัดมาเป็นรถไถครับลงด้านหน้าตัวนี้เป็น แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับสวยเดิมๆปีห้าหกนะครับสภาพเดิมๆยางดีๆสี่เส้นเลยครับสภาพใหม่ๆอยู่นะครับยาง ดอกสูงๆนะครับสีเดิมทั้งคันเครื่องไม่เคยแกะนะครับ สี่เจ็ด ดี ที ปีห้าหกผมไปดันเหลือเต็มสีเดิมทั้งคัน อ่าไม่มีรั่วซึมครับแห้งดี อ่า ปั๊มเปิมไม่เคยแกะครับมาร์คเดิมอยู่เลยนะครับยางดอกสูงๆใหม่ๆครับกระทะไม่แตกไม่ร้าวครับสีเดิม มาพร้อมกับผานหกตราช้าง สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับผานสวยครับโครงดีใบเต็มนะครับ อ่าท้ายสีเดิมแห้งๆครับ ระบบไฟอยู่ครบนะครับตัวนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ สี่สิบเจ็ด ดี ที ปีห้าหก อ่าชั่วโมงทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ชั่วโมงครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ชั่วโมง สวยเดิมๆครับคันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวส่วนอ่าบางจุดที่เป็นตำหนิอย่างนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับเดี๋ยวกระจังหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับถัดมาเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม หก เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสาม อ่าเก็บงานให้เรียบร้อยครับยางใหม่สี่เส้นนะครับเช็คระบบรั่วซึมไฟสีให้เรียบร้อย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าสาม ถัดมาเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เอ็ม ห้าพัน เอส ยู แต่ว่าสติกเกอร์ เอ็ม เก้าพัน นะครับอย่าเข้าใจผิดคุณลูกค้าอ่าตัวนี้เป็น เอ็ม ห้าพัน เก็บงานให้เรียบร้อยเช็ครั่วซึมไฟสีนะครับยางใหม่สี่เส้นเช่นกันอุปกรณ์สองชิ้นแถมส่งฟรีไม่เกินสามร้อยโล ตัวนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอ็ม ห้าพัน ปีห้าสิบครับรุ่นหลังคาขาวนะครับ อ่าเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกเรียบร้อยครับ อ่าเอาไปใช้งานได้เลย เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นผานขุดมันมือหนึ่งนะครับของใหม่เหลืออยู่สี่ตัวครับ อ่านะครับตัวละหนึ่งหมื่นบาทครับขายหน้าร้านนะครับลูกค้าท่านใดสนใจอ่าเอาไปใช้มือใหม่ อ่าของใหม่นะครับผานขุดมัน ตรงนี้จะเป็น แอล ห้าสิบ กับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับอ่า แอล ห้าสิบ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับปีห้าเก้าเก็บงานเรียบร้อยครับ นะครับสวยๆเลย ถัดมาตรงนี้เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ คันนี้ติดจองลูกค้าโคราชขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับรอฤกษ์จัดส่งวันอังคารนี้นะครับ ถัดมาตรงนี้เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที นะครับอ่าขอบคุณลูกค้าจังหวัดสระแก้วครับอ่าฤกษ์จัดส่งพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับผม สามสิบหก ดี ที ปีห้าสี่คันนี้ยังอยู่ครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไปดันพันหลังเก็บงานเรียบร้อยนะครับผม สามสิบหก ดี ที นะครับยางหน้ายางหลังสูงๆใหม่ๆอยู่ครับ ท่านใดมองหาสามหกเหลือหนึ่งคันครับที่นี่นะครับ สองแสนกว่าบาทครับไปดันพันหลังแถมส่ง ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวนำชมด้านหลัง นะครับ ยางมือสองก็มีนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับราคาถูกๆครับเส้นละห้าร้อยบาท เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เอ็ม ห้าพัน เอส ยู คันนี้ อ่าขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดตรังนะครับอ่าสั่งจองมาเลิกจัดส่งวันเสาร์นี้นะครับผม นะกำลังเก็บงานครับยังไม่เสร็จดีครับอ่า อ่ายางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเก็บงานเรียบร้อยนะครับเบาะสปริงระบบไฟสีสันเก็บให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์สองชิ้นส่งจังหวัดอ่าสามชิ้นครับรวมหางตัดหญ้า อ่าขอบคุณลูกค้าจังหวัดตรัง นะครับคันนี้ คันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด ยังไม่มีเจ้าของครับว่างอยู่นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด กำลังเก็บงานครับยางหลังสูงๆเดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับ เดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่เสร็จตัวนี้นะหลังคาก็ยังไม่ใส่ราคาแสนกว่าบาทครับสามสี่เผื่อลูกค้าท่านใดมองหาอยู่ นะครับอุปกรณ์สองชิ้นแถมส่งครับแสนกว่าบาทเบาๆตัวนี้ยันมาสี่สิบเก้าปีห้าเจ็ดนะครับรถ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะเลยนะครับแต่ว่าทางเราเก็บงานให้นะครับยังไม่เสร็จ เก็บสีให้ใหม่เฉยๆนะครับ ปีห้าเจ็ด สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับใบดันผันหลังนะครับรถปีห้าเจ็ด ถัดมาก็จะเป็นด้านหลังนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกว้างหน่อยนะครับเดี๋ยววนให้กล้องให้ดูก่อน อ่าก็จะมีรถจอดเรียงอยู่ซี่ขวาตรงนี้นะครับประมาณหนึ่ง สอง สามอ่าเจ็ดคันรถไถเจ็ดคัน จุดนู้นก็จะเป็นหกล้ออีกสามคัน อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นรถเกี่ยวรถไถเทรลเลอร์พ่วงนะครับอ่าแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงตรงนู้นนะครับ อ่าก็จะเหลือให้เลือกประมาณนี้เดี๋ยวนำชม อ่าตัวนี้สามสี่ ดี ไอ นะครับโอ้ยังไม่สวยครับข้ามไปก่อนนะค่อยว่ากันราคาถูกๆแสนกว่าบาทครับ คันไหนถ้ายังไม่พร้อมจริงก็ขออนุญาตข้ามก่อนนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ก็ยังไม่พร้อมครับขออนุญาตข้าม สามสี่ศูนย์แปด แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับถูกๆไปเลยใบดันผันหลังนะครับ อ่าตัวนี้สีน้ำเงินนะครับแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่าท่านใดชอบสีน้ำเงินตัวนี้เดิมๆครับเครื่องเกียร์ดี เอ็ม ห้าพัน เอส ยู สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทใบดันผันหลังสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ นะครับสีเดิมทั้งคัน อิสกิมีสองคันครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ สี่สิบแรงทั้งคู่เลยปีห้าแปดกับปีหกสิบครับตัวนี้ปีหกสิบตัวนั้นปีห้าแปด อ่าเล่มทะเบียนพร้อมเดี๋ยวราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับปีหกสิบ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องเกียร์ดีครับเดี๋ยวเช็คระบบเพิ่มเติมให้ ปีห้าแปด สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับใบแดนผ่านหลังเช่นกันครับ อ่า อิสกิมีสองคันครับ อ่า เอ็ม ห้าพัน คันนี้ขออนุญาตข้ามหกล้อ อ่า เอ็น เค อาร์ นะครับ อี อาร์ เอฟ ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นหกล้อหางปลานะครับ ไว้ขนรถไถรถเกี่ยวได้สบาย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเอาถูกๆไปเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องเกียร์ดีคัดซีสวยๆเลย นะครับ หกล้อท่านใดเอาไว้ขนรถเกี่ยวรถไถก็ได้สบายนะครับผม อ่าแต่ทางเรามีหลายคันครับแบ่งขายกันไป ตัวนี้เมกาห้าร้อยอ่ายางหน้ารั่วนะครับถอดล้อหน้าไป อ่าตัวนี้เป็นรถที่ร้านเอาไว้ส่งลูกค้าครับยังไม่ขายนะครับสองคันนี้ อ่าหรือถ้าท่านใดถูกใจก็ทักมาได้ครับ หกล้อเอาไว้ส่งลูกค้าครับสองคัน นะครับ อ่าแต่ถ้าท่านใดถูกใจก็ลองกระซิบมา ถัดมาเป็นร้อยห้านะครับรถเกี่ยวคูโบต้าร้อยห้า เอ็กซ์ ปีห้าเก้า สวยเดิมๆนะครับคันนี้ อ่าเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคานี้แถมส่งฟรีนะครับต่อรองได้นะครับ อ่า ดีไม่ดีอาจแถมเทรลเลอร์พ่วงไปเลยตัวนี้นะครับขึ้นร้อยห้าได้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดสภาพสวยๆยางใหม่สี่เส้นสีเดิมทั้งคัน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาท นะครับสวยๆเลยครับคันนี้เดิมๆ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามศูนย์พัดสีทองล้อลายทั้งคู่ครับอ่าประมาณปีหกสองนะครับ อ่าสวยๆแล้วครับตัวนี้แวะมาเลือกชมดูครับเครื่องอัดฟางขายถูกๆครับ นะครับสวยๆทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู คันละ สองแสนห้าหมื่น ครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสองคันครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันละ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมีสองคันครับ อ่าตรงนี้มี New Holland ที ที เจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้รถเพิ่งเข้าก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเช็คระบบเพิ่มเติมให้เดี๋ยวแจ้งราคาในคลิปถัดไปนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสอง มีทั้งผานพรวนผานบุกเบิกผานขุดมันโรตารี่ นะครับมีหลายรายการมาเลือกชมดูนะครับเผื่อท่านใดสนใจมองหา อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองราคาเบาๆครับอ่า ต่อแวะมาเลือกชมได้ อ่าตรงนี้สุดท้ายตรงนี้ก็จะมี แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับอ่าราคารวม อ่าราคาแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ไปด้านผันหลังครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับ แล้วก็ท้ายสุดเป็นของสวยครับ สองสี่หก เอฟ ตราช้างผานพรวนรุ่นยอดนิยมครับตัวนี้ สวยๆเลยครับสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับ อ่าขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ